คาเฟ่เปิดใหม่ฉะเชิงเทราที่แตกต่างไม่เหมือนกับร้านอื่นจะเป็นยังไงไปดูกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน September Café and Bistro
มาถึงหน้าร้านเขาก็จัดบรรยากาศต้นไม้ร่มรื่นตั้งแต่ทางเข้าเลยค่ะ
มีจุดให้ถ่าย
เซลฟี่ตั้งแต่หน้าประตูตุ๊กตาทานุกิเทพเจ้าโชคลาภตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาหน้าร้านสไตล์อังกฤษน่ารักมากๆเลยค่ะ
ประตู
ที่ร้านเนี่ยเขาจะมีที่นั่งทั้งหมด 2 ชั้นนะคะ ชั้นล่างเนี่ยจะแต่งสไตล์อังกฤษย้อนยุคอบอุ่นมีสไตล์เหมือนได้นั่งทานอาหารอยู่ที่บ้านในการนั่งทานดื่มชิลๆกับคนพิเศษและครอบครัว
บ้าน
ทางร้านเนี่ยเขาจะจำกัดจำนวนโต๊ะค่ะ เพราะว่าตั้งใจจะเน้นคุณภาพอาหารแล้วก็บริการที่ดีที่สุดให้แก่ลูกค้าไม่ได้เน้นรับลูกค้าครั้งละมากๆค่ะ
ไม่ได้
เพื่อความสะดวกเนี่ยทางร้านเขาแนะนำให้จองโต๊ะล่วงหน้า ชั้นล่างมี 3 โต๊ะค่ะ แต่งเป็นมุมเฉพาะนั่งตรงไหนก็สวย ส่วนสายดื่มเนี่ยทางร้านเขาก็จะมีน้ำสีแดงดีๆหลายตัวเก๊กฮวยคราฟไทยจุดเด่นที่คัดเฉพาะเก๊กฮวยมีฟองที่ได้รับรางวัลชนะการประกวดระดับโลกมาขายที่แอมชอบมากๆก็คือทางร้านเนี่ยเขาทำข้อมูลของเครื่องดื่มเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกชนิดที่ตนเองชอบได้โดยไม่ต้องเอามาลุ้นเหมือนร้านอื่นเลยค่ะ
และ จุด โดย ขอบอกเลย
ค่ะว่ามุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากแม้แต่บันไดทางขึ้นก็สวยชั้น
ขึ้นมาชั้น
2 สัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไปเหมือนได้อยู่อีกโลกนึงทั้งสวยและก็หวานหวานนี้ทางร้านจัดเป็นแนวนั่งพื้นสไตล์โบฮีเมียนเหมาะสำหรับเพื่อนๆมานั่งสังสรรค์ทางร้านยังบอกว่ามานั่งกินกาแฟขนมทำงานทั้งวันก็ยังได้
มุม ทั้ง
ยินดีต้อนรับเลยค่ะนี้จัดสำหรับครอบครัวเป็นส่วนตัวอบอุ่นมานั่งทานขนมกาแฟนั่งชิลถ่ายรูปกับน้องตุ๊กตาน่ารักน่ารักของร้านเนี่ยชอบงานศิลปะค่ะ
มุม หรือจะ เจ้า
ทั้งชั้นล่างและชั้นบนติดภาพสีน้ำมันแนว Impressionist ของจิตรกรชื่อดังระดับโลกสองห้องน้ำก็ยังแต่งได้สวยน่ารักมากๆ
แถบ
ส่วนเรื่องอาหารวันนี้เราสั่งเป็นเมนูแนะนำทั้งหมด 6 เมนูค่ะ บอกเลยว่าหลายเมนูหาทานที่อื่นยากต้องมาที่นี่ที่เดียวเป็นเมนู
ไม่ว่าจะ
signature พาสต้าเย็นหอยเป๋าฮื้อซอสพอนสึยูซุด้วยเมเปิลดิจองไก่กรอบกุ้ง
ตาม ซุป
September สูตรจากร้านมิชลินสตาร์ต่างประเทศพันเบคอนซอสแอปริคอตเคจันข้าวผัดเนื้อโหระพากะปิสูตรคุณยายของข้าวแล้วก็ไปต่อกันที่ของหวานค่ะ
หมู และ ทานของ
วันนี้แอมสั่งเป็นไอศครีม rum raisin homemade ค่ะ ต่อด้วยบลูเบอรี่กรีกโยเกิร์ตครีมชีสพาย
ส่วนเครื่องดื่ม
ก็รสชาติไม่แพ้กันมีให้เลือกหลากหลายเมนูพิเศษท้าให้ชิมเค้กเลเทล่าพาสต้ากุ้งล็อบสเตอร์จำกัด
โปร
5 ที่เท่านั้นเรียกว่าเป็นร้านคาเฟ่ที่แตกต่างจากร้านอื่นในแปดริ้ว
เรียก
อาหารเมนูแปลกใหม่ทั้งอาหารไทยและต่างประเทศ ที่สำคัญอร่อยมากให้เยอะราคาไม่แพง บรรยากาศหรูหรามีสไตล์อบอุ่นเป็นส่วนตัวมุมถ่ายรูปเพียบทางเลือกที่ดีของสายทานที่ชอบลองอาหารใหม่ๆ
เป็น
สายดื่มที่ชอบนั่งชิลๆหรือโอกาสดีๆกับคนพิเศษหรือครอบครัวอาหารคาเฟ่บรรยากาศดีใจกลางเมืองฉะเชิงเทราอย่าลืมไปลองกันนะคะ
ร้านอาหาร